Jookkui Hobby World ภูมิใจเสนอ อ่าสวัสดีครับ วันนี้ มีหลายกล่องเลย อันนี้จากคุณ ปอโตเลียส อันนี้จากคุณจันประภา ครับผม อันนี้ของคุณวีรวัฒน์บอล อันนี้ของคุณ ปอมกราวิตี้ อันนี้ของ คุณซีน ตลาดเกม เอ็น ดี เอส ROM ครับผม ของคุณซีนก่อนนะครับ อืม ครับแพ็คมาอย่างดี นี่ นี่ครับ อันนี้ส่งเคอรี่ครับผม แพ็คอย่างดี bubble หนามาก นี่ครับ เป็น เอ่อ เพ สองฮะ เพ สอง มี รอย เยอะหน่อย อ่า เป็นรอยขูดมา เครื่องจะสีออกฟ้าๆนะฮะ นี่เป็น อ่า ตัวฮาร์ดดิสก์ครับผม ตัว อ่า network adapter แบบช่องเดียว ครับ โลโก้อยู่ครบฮะ โลโก้อยู่ครบ แต่ว่า เอ่อ จะเล่นแผ่นแท้ครับผม มาพร้อมกับอันนี้ฮะ อ่ะมีเมม เมมสีเดียวกับเครื่องนะครับ แล้วก็มี ฐานตั้งสีเดียวกับเครื่องด้วย อ่ะ เดี๋ยวจะเอามา อ่าตัวนี้เล่น เล่นแท้นะครับแต่รู้สึกว่า ไฟจะแปลงแล้วนะฮะ ไฟจะแปลงแล้วเป็นสองร้อยยี่สิบแล้ว เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ถาม เดี๋ยวถามคุณซีนอีกทีหนึ่ง ว่าแปลงแล้วใช่ไหม แปลงไฟแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ มีวิดีโอทำ เล่น Copy นะ จาก โอ พี แอล ครับผม ต่อมาครับอันนี้ของคุณ ปอมกราวิตี้ อ่าครับ ห่อมาอย่างดีฮะ ใส่ หนังสือครีมกันกระแทกมา นี่ครับอันนี้ประมูลได้มา เป็นอ่า Metal Gear Solid Portable อ่า Metal Gear Solid อันนี้ Peace Walker ครับ อันนี้ Itadaki Street แล้วก็อันนี้ Valkyrie Profile ของ พี เอส พี ห่อมาอย่างดี สี่อันเดี๋ยวไว้เรามาดู แกะดูสภาพกัน ต่อมานะฮะอันนี้จากคุณวีรวัฒน์บอลฮะ อ่าครับเป็นตลับ แฟมิคอมคอมคอม ครับอันนี้เป็น เบสบอล กล่องคมเลยทีเดียว กล่องสวยมาก ต่อมาเป็นเนี่ย หมัดหมัดมังกรบิน นะหมัดมังกรบิน นี้ อียิปต์ห่อห่อมาด้วยอียิปต์ อ่าโฮอินวันกอล์ฟ เหลืองนิดหน่อย อเมริกาควิส สตาร์ลัสเตอร์ อ่าเดี๋ยวไว้เรามา แกะดูข้างในกัน ต่อมาครับของคุณปอตูเลียส คุณปอตูเลียส อ่ะครับ นี่ครับเป็น อ่ากล่อง เกม พี ซี เกม พี ซี อ่า Biohazard สอง อันนี้เป็นของ Windows เก้าห้าเก้าแปด กล่องข้างหลังกล่องจะไม่เหมือนกับภาค PlayStation นะครับ แต่ว่าตัวแผ่นสกรีนเหมือนสกรีนเหมือนกัน ตัวคู่มือก็ คล้ายๆ คล้ายๆกับของ Play เลย คล้ายๆกับของ Play หนึ่ง แต่ว่าจะเป็น พี ซี แทน คล้ายๆกับของ Play หนึ่ง กล่องก็คล้ายกัน Windows เก้าห้าเก้าแปด กล่องแตกฮะ นี่ครบสองแผ่น ก็ มีรอยนิดหน่อยก็โอเคครับ อ่ะ แล้วก็ ไบโอ สอง อีกแบบหนึ่ง ไม่รู้ทำไมต้องมีหลายแบบ ฮะ อันนี้แผ่น แผ่นใสฮะ แผ่น แผ่นสวยกว่า อ่า แผ่นสวยกว่าเมื่อกี้ อันนี้รู้สึกเหมือนผมจะมีแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะมีสองเวอร์ชันทำไม ต่างกันตรงไหน อ่าแล้วก็เป็น Dino Crisis มี Star Card อ่าเดี๋ยวไว้ดูกันอีกที สำหรับกล่องนี้ฮะจากคุณจันประภา อันนี้ ต้องขอขอบคุณแม่ค้าจริงๆเพราะว่า แม่ค้าปิดตามเวลาตรงเป๊ะ ทีแรกนึกว่า จะไม่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆผม ผมไม่ค่อยได้ เสนอราคาเท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ประ ประมูลอะไรเท่าไหร่อ่านี่ครับ เป็นเกมบอยงานกล่องมีตลับก๊อปสี่อัน แล้วก็มีเครื่องที่ เปิดไม่ติดแล้ว พอดีว่าผมมีเครื่องที่ดีอยู่ก็เลยจะเอามา เอามา เข้าคู่กันอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช Jookkui Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์